ครับผมวันนี้ผมจะมาสอนการ select ข้อมูลจากฐานข้อมูลนะครับ เมื่อคลิปแรกๆนะครับ ผมได้สร้างฐานข้อมูลมาแล้วนะครับ ในการใช้คำสั่ง select เนี่ย มันจะใช้คำสั่ง select นะครับ star คือการดึงข้อมูลจากทุก field มาโชว์นะครับ แต่ผมจะดึงข้อมูลแค่ price id นะครับ นี่นะครับ from คือการกำหนดตารางที่เราจะ select มานะครับ แล้วกด go นะครับทดสอบนี่ครับ ขึ้นแล้วนะครับ จากนั้นเราจะมาดูโค้ดนะครับ นี่ก็เปิดแท็กคำสั่ง html ขึ้นมานะครับ include file connect database นะครับ กับ include file ตัวนี้นะครับ เป็นสคริปต์กับลิงก์ของ CSS นะครับ กับ JavaScript นะครับ เหตุผลที่ผมแยกไฟล์มาอย่างนี้ ก็มันสะดวกครับ เวลาเราจะเพิ่มสคริปต์ของตัวใดตัวหนึ่ง หรือเขียน CSS มาใดตัวหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์เข้าไปในนี้ได้เลยครับ แล้วก็มาเรียกใช้เอาแค่บรรทัดเดียวครับ ดีกว่าเราสร้างแล้วก็ไป select ไปพิมพ์ทุกบรรทัดนะครับก็จะสั้นลงด้วย จากนั้นก็นี่คือแท็กคำสั่งเว้นบรรทัดนะครับ ตรงนี้คือผมใช้ค่าของ bootstrap นะครับ คือการกำหนดคอลัมน์ ผมกำหนดไว้2คอลัมน์นะครับ ตัวนี้เป็น ที่จะให้โชว์ข้อมูลที่ผม select มาครับ ตรงนี้เป็นแท็กของ php นะครับ โดยที่ประกาศตัวแปร sql มาเก็บคำสั่งของมา sql นะครับ แล้วก็สร้างตัวแปรมาเก็บในการที่เรา query ข้อมูลลงไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแปรที่ได้มาจากเรา connect กับ database นะครับ ตัวนี้สั่งให้มัน query คำสั่งพวกนี้นะครับ แล้วมัน query มาหมดแล้ว มันจะเก็บไว้ในตัวแปรตัวนี้ครับ เราก็เอาตัวแปรนี้มาเช็คว่ามันมีค่ามากกว่า0หรือเปล่านะครับ ถ้ามันมีค่ามากกว่า0เราจะทำการ where มันคือประกาศตัวแปร row มาเพื่อเก็บข้อมูลในตัวนี้นะครับ ในการที่มันจะแต่คำสั่งตัวนี้นะครับ เราก็ไปดูครับตัวนี้มันเป็น คำสั่งอะไรนะครับ เราก็สามารถเข้า Google Search หาได้ครับ มันก็คือ array ชนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมก็ประกาศแท็กของ html มานะครับ เป็น link a นะครับ โดยใช้คลาสของ bootstrap นะครับ สามารถที่จะ ไปดูว่า bootstrap มันมีอะไรให้ใช้บ้างนะครับ นี่ครับ เข้าไปที่เว็บ bootstrap เลยครับ หรือการที่จะ ดู table หรือจะ select มาเข้า table นะครับ เราก็ สามารถ copy code หรือจำคลาสไป ได้เลยครับ นี้ผมจะ select รูปมาด้วยนะครับ โดยที่ให้รูปเนี่ย ผมกำหนด CSS ให้รูปมันเท่ากับ 100% กับ 50 ความกว้าง 100% ครับ ความยาว 50% คือมันจะยืดหยุ่นตามขนาดหน้าจอนะครับ แล้วก็ ผ่านความรักครับ โฟลเดอร์ image นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือคำสั่ง ของ php นะครับ เมื่อเรา select ข้อมูลมาแล้วเนี่ย มันจะเก็บไว้ในตัวนี้นะครับ เราก็เอาตัวนี้มาโชว์นะครับ คือนี่คือชื่อ field นะครับ ส่วนนี้ผมลืมอธิบาย ตรงนี้คือชื่อ ของไฟล์ที่เราจะให้มันลิงก์ไปนะครับ โดย ส่งค่าให้มันไปด้วยนะครับ คือเป็นค่า get นะครับ คือส่ง ID ไปนะครับ จากนั้นตรงนี้เป็น ชื่อนะครับ คือชื่อประเภทนะครับ เราก็ลองไปดูครับ ก็ทำการเปิด ไฟล์ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ที่เรา สร้างขึ้นมานะครับ โชว์ไฟล์นะครับ กดไป มันจะเป็นรูปแบบนี้ครับผม ส่วน อีกฟอร์มนะครับ อีกไฟล์นึงก็คือตัวนี้ครับ ไฟล์นี้จะเป็นการดูข้อมูล ของวงดนตรีนะครับ ก็เช่นกันครับ ส่วนคำสั่งตัวนี้ก็ เรา get ค่า ตรงเนี้ย เพราะไฟล์ตรงเนี้ยเราส่งค่าแบบ get มานะครับ คือ ค่าตรงนี้ครับ คือส่งค่าฟอร์ม นะครับ อย่างเช่นนี่นะครับ จะส่ง id 14 มา เราจะเอา id ตัวนี้มา select นะครับ นี่นะครับ มา select ว่า ID เนี่ย เอาเฉพาะ ID ตัวนี้นะครับ ปึ๊บและส่วนเห็นสีม่วงนี้ครับคือผม ดึงมา ทีเดียว2ตารางนะครับโดยที่เงื่อนไขว่า ตาราง band เนี่ยไอ price ID เนี่ยต้องเท่ากับ price band ID ครับโดยถ้ามันเท่ากับแล้วผมจะให้มันโชว์เฉพาะชื่อนะครับ จากนั้นก็เช่นเดียวกันครับ ก็มาแตก ออกมาโชว์นะครับ ก็ โชว์รูปโชว์อะไรพวกนี้ครับ มันจะได้รูปแบบแบบนี้นะครับ เมื่อเราทำการ คลิก ประเภทปั๊บ มันก็จะ get มาส่งค่าแบบ get นะครับจะเห็น เป็น15นะครับ คือ ID 5นะครับวงดนตรีสากลนะครับ ทีนี้ ผมจะ สร้าง <coughs> ปุ่มให้มีการแก้ไขได้นะครับ select หรือ update นะครับหรือ delete นะครับ ผมก็มา สร้างมันที่ตัวนี้นะครับพิมพ์แท็กคำสั่ง ของ html ไปครับ class นี่เราก็สามารถไปดูใน bootstrap ได้เหมือนกันครับ ผมใช้ class ตัวนี้นะครับ แล้วผมจะ กำหนด title มันนะครับ title ตัวครับ ผมจะใช้เป็น delete นะครับ เราก็ลองไปดู ไม่ขึ้นนะครับดังนั้นผมจะใส่ไอคอน ให้มันนะครับ ผมเข้ามาที่นี่นะครับ มาดูมีไอคอนให้เลือกหมดเราก็ copy class ผม ให้มันตรงกับความหมายนะครับ delete ผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ remove นะครับ ก๊อปมาเลยครับแล้วก็มาวางไว้ตรงคลาสตัวนี้นะครับเว้นวรรคหนึ่งทีนะครับปุ๊บวางลงไป จากนั้นก็ทำการรันใหม่ครับ เห็นไหมครับ จะมาแล้ว นี่ครับ เห็นครับตรงนี้มันคืออะไรเดี๋ยวเราจะเอาออกนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น div นะครับ ลบตรงนี้ออกเลยครับ เราลองใหม่ โอเค ได้แล้วนะครับ เราก็ดูปั๊บ delete นะครับ นี้ผมจะ สร้าง ให้มันสามารถแก้ไขได้ด้วย แล้วก็ก๊อปตรงนี้มาเลยครับ ก็วางลงไปครับ ไปเลือกไอคอนนะครับ ผมจะเอาถ้าแก้ไขผมจะเอาตัวนี้ครับ edit ตัวนี้นะครับ แล้วก็วางตรง นี้เข้าไปเลยครับ ว่า edit นะครับ แล้วก็ลองดูครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับ เราก็กำหนด ให้เป็นลิงก์ นี่นะครับ ครั้งต่อไปเราจะ มา แก้ไขกับ delete กันนะครับ อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ